สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคย โดยวันนี้นะครับเราอยู่ที่ประเทศอินเดีย โดยทางกองทัพอากาศอินเดียนะครับคาดว่าการส่งมอบเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจแบบ Rafale จากฝรั่งเศสชุดแรก 5 เครื่องจากทั้งหมด 36 เครื่อง จะมีขึ้นก่อนสิ้นสุดเดือนกรกฎาคม 2020 นี้ ตามแถลงการณ์โดยกระทรวงกลาโหมอินเดียในนครหลวงนิวเดลี เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2020 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยเครื่องบินขับไล่แบบ Rafale คาดว่าจะถูกนำมาเข้าประจำการณสถานีกองทัพอากาศอัมบาลา Air Force Station นะครับหรือว่า AFS ทางตอนเหนือของอินเดีย ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2020 ที่จะถึงนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางสภาพอากาศ และกระทรวงกลาโหมอินเดียนะครับกล่าวเสริมอีกว่า ไม่มีแผนการครอบคลุมสื่อเมื่อเครื่องเดินทางมาถึงอินเดีย พิธีการนำเครื่องเข้าประจำการครั้งสุดท้ายนะครับจะมีขึ้นในครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม 2020 โดยนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของกองทัพอากาศอินเดีย ได้รับการฝึกครอบคลุมกับเครื่องบิน รวมถึงระบบอาวุธขั้นก้าวหน้า ระดับสูงของเครื่อง และมีความพร้อมปฏิบัติการเต็มอัตราแล้วตอนนี้ หลังการมาถึงของเครื่อง ความพยายามจะมุ่งเน้นไปที่การนิยมเชิงปฏิบัติการของเครื่องบินโดยเร็วที่สุด อินเดียนะครับได้จัดหาเครื่องบินขับไล่แบบ Rafale เนี่ยจำนวนทั้งหมด 36 เครื่อง ตั้งแต่ปี 2016 ด้วยวงเงินราวๆ 9.04 พันล้านเหรียญ และได้รับการมอบเครื่องแรกในพิธีที่จัดขึ้น ณโรงงานอากาศยานของบริษัทในฝรั่งเศสเมื่อเดือนตุลาคม 2019 โดยเครื่องบินขับไล่แบบ Rafale 1ใน 4 เครื่องจะทำการบินเดินทางมาถึงสถานีกองทัพอากาศอัมบาลา AFS ในเดือนเมษายน หรือเดือนพฤษภาคม 2020 เพื่อเข้าประจำการในฝูงบินที่ 17 ซึ่งถูกกำหนดให้ประจำการเครื่องบินขับไล่แบบ Rafale ทั้งหมดรวม 18 เครื่อง โดยฝูงบินตั้งห่างจากชายแดนปากีสถาน 200 กิโลเมตร สำหรับ Rafale ฝูงบินที่ 2 นั้น คาดว่าจะประจำการในฝูงบินที่ 101 รวม 18 เครื่องเช่นกัน ซึ่งมีที่ตั้งณสถานีกองทัพอากาศฮาชิบาร่าไม่รู้ผมอ่านออกถูกไหมนะครับ ทางตะวันออกของอินเดีย ใกล้พรมแดนกับจีน อย่างไรก็ตาม การส่งมอบเครื่องบินขับไล่แบบ Rafale แก่อินเดียนั้นได้รับความล่าช้า เนื่องจากมีผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในปัจจุบันนั่นเอง นี่ก็เป็นข่าวนะครับการเสริมยุทโธปกรณ์ทางอากาศของอินเดียนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยได้รับมอบจากประเทศผู้ผลิตแล้ว แต่ก็เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับทำให้เกิดความล่าช้าอยู่เล็กน้อยหากท่านผู้ชมนะครับมีอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ